ข้าวแต๋น Big Dragon ข้าวแต๋นรุ่นพ่อ อยู่เมืองสุพรรณบุรี ที่ศาลหลักเมือง พ่อค้าเดี๋ยวดูดูดูพ่อค้า โอ้ มาอุดหนุนพ่อค้าหน่อยนะศาลหลักเมืองสุพรรณบุรี อร่อยที่สุด ไม่ได้สปอนนะไม่ได้สปอนแต่จะบอกว่าอร่อยเราอยากให้น้องขายอาหารอร่อยขนมอร่อยต้องโปรโมทของคนไทยด้วยกัน สวัสดีค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวนะจุดสำคัญเลยในเมืองสุพรรณบุรีก็คือศาลหลักเมือง เราจะเห็นมังกรตัวใหญ่มากตระหง่านเลยเป็นสัญลักษณ์เลยเราเข้าไปไหว้ศาลหลักเมืองด้วยขากลับแวะข้าวแต๋นน้ำแตงโมขนมที่เพกต้าชอบกินนะเป็นขนมโบราณข้าวแต๋นน้ำแตงโมเป็นหนึ่งในขนมที่เพกต้าชอบกินมากโอ้ดูดิแผ่นใหญ่นะอ่าแผ่นใหญ่นะแผ่นใหญ่มีหลายสีเป็นข้าวกล้องด้วยแล้วก็ข้าวปกติด้วย
ครับข้าวเหนียวดำครับพี่
อ่าข้าวเหนียวดำข้าวแต๋นน้ำแตงโมน้ำแตงโมทำจากอะไรคะ
น้ำแตงโมผสมอยู่ในตัวข้าวพี่ในตัวแผ่น
อ๋อ อ๋อน้ำแตงโมอยู่ในตัวแผ่นข้าว
นะคะใช่อยู่ในตัวข้าวอันนี้เป็นตาลมะพร้าวครับ
อ๋อน้ำตาลมะพร้าวน้ำแตงโมอยู่ในตัวข้าวข้าวเนี่ยจะผสมน้ำแตงโมแล้วก็ราดด้วยน้ำตาลร้านเนี้ยเป็นร้านของโอท็อป
ใช่ครับ
เพจ Facebook ด้วยนะที่ศาลหลักเมืองที่มังกรสวรรค์เนี่ยข้าวเขาแผ่นใหญ่มากเลยนะน้ำตาลที่เขาเคี่ยวอ่ะเขาไม่ได้ใส่แชร์บางครั้งอ่ะการกินน้ำตาลที่อยู่บนหน้าข้าวแตนเรากินแล้วติดฟันอ่ะมันเสียอรรถรสแต่คนหนึ่งไม่ชอบไม่ชอบเลยถ้าเป็นน้ำที่ราดแล้วกินปุ๊บแล้วมันหนืดหนืดหนืดอ่ะอันนี้เราไม่ชอบที่จะเป็นน้ำมะพร้าวแล้วเอามาราดหน้าข้าวแล้วก็รับประทานอย่างสนุกสนานไม่ติดฟันนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องการติดฟันเพราะว่าน้ำตาลของเขาว่าเคี่ยวมาอย่างดี
ไม่ได้ผสมแปะแสพี่
ไม่ได้ผสมอะไรนะ
แปะแสถ้าผสมแปะแสมันจะเหนียว
อ๋อไม่ได้ผสมแปะแต่ถ้าผสมแปะแต่จะเหนียวไปไหนคะร้านอยู่ที่ไหนโปรโมทเร็ว
ใช่ มังกรสวรรค์สุพรรณบุรีครับพี่สวรรค์ครับ
มังกรสวรรค์สุพรรณบุรีศาลเจ้าพ่อดักเมืองเอาข้าวแตนของมังกรสวรรค์เนี่ย
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับพี่
Dragon Big Dragon เนี่ย signature ของเขาคือก็มีทั้งข้าวกล้องมีข้าวเหนียวดำราดเนี่ยตาลมะพร้าวเนี่ยที่เคี่ยวเนี่ยก็ไม่ได้ติดฟันด้วยอร่อยมากเลยเราสนับสนุนขนมไทยโอท็อปของไทยคือจริงๆหารับประทานอร่อยๆได้หลายที่นะแต่ถ้าจะกินข้าวแตนที่นครสวรรค์หรือว่าที่สุพรรณเนี่ยที่ศาลหลักเมืองเนี่ยก็ไปช่วยอุดหนุนของที่นี่ได้ฝากของฝากได้ด้วยแล้วโอ้โหข้าวเขาแผ่นใหญ่มาก รสเด็ดอ่ะบอกเลยรสเด็ดสนับสนุนของคนไทยโอท็อปด้วยกัน เยี่ยมบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe แหละ